Hi, I'm Zim and you are watching dekthaiklaibaan
Hi, I'm Sim.
Hi, I'm Will.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะออกไปนอกสถานที่นะคะ ก็คือจะไปงาน YouTube Fan Festival นะคะ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่า YouTube Fanfest นั่นเอง ซึ่งก็จะมีแบบยูทูบเบอร์ดังๆของเมืองนอกมาเยอะแยะเลยนะคะ จะมีเป็นเหมือนแบบ Meet and Greet ให้กับแฟนๆ อะไรอย่างเงี้ยซิมก็เคยไป YouTube Next Up ไง ก็เลยเหมือนกับว่าได้บัตรอะไรอย่างนี้มาฟรี โอเคเราก็เลยจะไปแล้วก็จะไปเจอเพื่อนๆยูทูบเบอร์คนอื่นๆด้วยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะมานั่งเรือคลองแสนแสบนะคะ งานยิ่งใหญ่อลังการจัดขึ้นที่สยามพารากอน แต่ว่าบ้านไกลนะคะ ต้องนั่งเรือไป <laughs> นี่รอดมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ การนั่งเรือมาที่พารากอน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปที่สยามเซ็นก่อนนะคะ สยามเซ็นเตอร์ เพราะว่าเราได้นัดกับพี่ๆที่เป็นยูทูบเบอร์ท่านอื่นเอาไว้ว่าจะไปกินข้าวกันก่อนนะจ๊ะ ไปดูกันค่ะว่าจะมีใครมาบ้าง ปัญหาตอนนี้คือสยามเซ็นคืออันไหนวะ <laughs> เคยไปแต่เดอะมอลล์บางกะปินะคะ ไม่ค่อยมาแถวนี้เลย เจอแล้วเจอแล้ว Hi.
Hi, I'm Sim. Hi, I'm
I'm Sim.
อะไรอะกินกันไม่รอน้องเลย อะ
You are watching Reviewman Channel.
โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีกันอยู่แค่นี้ คนอื่นไปไหนหมดอ่ะ
กำลังมา
แล้วมากับวิวเปล่าไม่ได้มา
ไม่ได้มากับพี่วิว
ต้องคุยภาษาอังกฤษกับเขา
I'm fine, thank you, and you?
Fine, thank you. Sit down.
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่งาน YouTube Fan Fest แล้วนะจ๊ะ ได้บัตรมาเป็น wristband แบบนี้นะคะ
Hi, I'm Will
<laughs>
and you are watching dekthaiklaibaan
Yeah.
วันนี้ก็ตื่นเต้นมากที่ได้มางานนี้นะคะ
นะคะ เมื่อกี้น้องคนนั้นเพิ่งขอถ่ายรูปไป น่ารักมากเลยอะ
เห็นไหมแฟนคลับเราจะน่ารักหน้าตาน่ารัก
แบลๆใช่ไหมเพราะเราเป็นสายแบลกันสองคน
ใช่เราเป็นสายแบบความรู้อะไรอย่างงี้ความรู้อะไรอย่างงี้
ไหนไหนไหนพี่บอสอะพี่บอสอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
โอเค มาถ่ายรูปกันกล้องไหนกล้องนู้นกล้องไหนกล้องนั้น โอเค มาเลยมาเลยโอ้ยโอ้ยเสื้อทีม
พี่บอสคนรังของเรานะคะ
เสื้อทีม
นอน
ตัวเล็กมาเดี๋ยวยกให้หนึ่งสอง
ต้องบ้าพลังขนาดนี้ไหม
นั่นขอลายเซ็นด้วยน่ารักมากเลยอะ
โอ้พี่ลายมือห่วยแตกมากเลยอ่ะขอโทษ โอเค ขอบคุณครับ
กำลังงงอยู่
คนเดียวที่ไม่ยอม
<laughs>
ไม่ได้มาเรียกมัน
ไม่เป็น
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ครับ
รู้สึกไงบ้างคะ
เอาจริงๆป่ะทำ YouTube มา 3 ปี ไม่เคยเจอแฟนคลับเยอะขนาดนี้มาก่อน เมื่อกี้คิดว่าครึ่งหนึ่งอะไม่รู้จักช่องผม
ไม่รู้จักช่องผม
ทำไมเขาถึง
เมื่อกี้มีคนนึงเข้ามาถ่ายแล้วเขาก็เดินออกมาพอดีว่าเรายืนอยู่ข้างหลังเขาบอกว่าคนเมื่อกี้ใครวะคนลุมเยอะดีถ่ายหน่อยดีกว่า
จริงป่ะ
ใช่ มันต้องเป็นอย่างนั้น
อันนี้เรื่องจริงไม่ได้ล้อเล่นนะไม่ได้
คือไม่ได้ดังแต่ว่าเรตติ้งดี
ใช่เขาบอกถ่ายไว้ก่อน
แต่ว่าวางมาดเป็น เป็นคนวางมาดเป็น
อะไรนะขออีกรอบเพราะอะไรนะ
วางมาดเป็น
วางมาดเป็น
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราวนกันเองไงเรากรี๊ดกันเอง
เออไหม
เรียกเรตติ้ง
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เรียกเรตติ้งรูปหน่อยค่ะเอาไอเนียนต้องเวียนบัตรนี้ต้องห้อยไว้ แล้วก็กรี๊ด
บัตรนี้มันคืออะไรอ่ะโชว์หน่อยดิ
เป็นบัตรเข้างานครับ บัตร staff
อ๋อบัตร staff
ครับผม
อ๋อ
เกี่ยวกับงานตรงเวที
อ๋อ
สวัสดีครับผม my mate nate ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ เอาไปโอเค
เรายังไม่ได้แนะนำอีกคนเลยนะ
ใครอ่ะ
คุณปลายไง
อ๋อคุณลืมแนะนำคนนึง
สวัสดีครับ
เสียงเปลี่ยน
ที่ออกนะครับ
เบอร์ 3ซุปเปอร์ฮีโร่ครับผม
ใช้หมองนะมาคิดเอาคนที่รู้ก็ได้คนที่รู้คิดว่าเดาใครเดาใครคุณพ่อจะทาย
เดี๋ยวมีการหยิบยืนอุปกรณ์กันด้วย
มองไม่ชัดต้องขอไปดูใกล้ๆหน่อย
ใกล้แค่ไหนครับพอแล้วครับพอแล้วใกล้ๆได้ครับ
พี่ปอมแปมนะคะ สวัสดีค่ะเรียกสั้นๆว่าแพมก็ได้นะคะ
You boy TJ
1 2 3 let's go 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 let's go let's go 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 let's go.
1 2 3 let's go.
เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อนเธอจะทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อนจะรอเธอตรงนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอน
อยากจะขอห่วงแขนในสถานะแฟนของเธอ เอาย่อย่อย่อเฮ้ยเอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อมาเป็นสายย่อ
<laughs> ชาว YouTube ขอเสียงหน่อย คุณ จะได้พบกับโชว์จาก Double Tap มีหลายคนเขาเพิ่งมาดูครั้งแรกเขาไม่เชื่อว่าเราทำครับ ชัดๆอีกทีหันไปทางด้านนี้หมดว่างขอเสียงเบส หนึ่งปากหนึ่งไมโครโฟน
กับกองทั้งชุด
กองทั้งชุด
ใครอยากดูขอเสียงให้กับมิด double tap ครับผม
I hit it.
มีไวกว่านี้ไหมไวกว่านี้มีไวกว่านี้ไหม มีท่าไม้ตายไม่ท่าไม้ตายท่าไม้ตาย
Town, fuck you up. Uptown, fuck you up. Sing it. Everybody say up, down, fuck you up. Up, down, fuck you up. Everybody sing. Scratch. On, up, up, at the way up, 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 at the way up, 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 at the way up, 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 down, fuck you up.
Oh yeah.
Test your might. Choose your team.
I ain't back for like, what you asking for, but just back like, but you see a man still back around me ain't that important like, you ain't really seen it like that before, like that before.
Flawless victory.
We go. Get ready. Get ready. 5, 6, 5, 6, 7, 8. Hey, 5, 6, 3, rock. Hey, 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 hey. Slow motion right here. Oh, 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 oh. Jab, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
My name's Matt Steffanina. Thank you guys so much, Bangkok. I love you.
ต่อเธอไม่รักคนอื่น ต่อฉันไม่มีคนใหม่ ต่อเรานั้นเข้ากันได้อะไร ทำนองนั้นอยู่ๆ my mate nate ก็บอกว่าเอ้ย ขอมาเป็นเซอร์ไพรส์หน่อย
อยู่ไหนแฟนอยู่ไหน
พี่ปอมแปมมีปัญหาอะไรกับเขาเหรอคะ
วันนี้แฟนมาไหมคะวันนี้
แฟนมาวันนี้
แฟนมาให้กำลังใจด้วย มีใครอยากเห็นแฟนบ้างคะ
แฟนอยู่ชื่ออะไรอ่ะ
ลูกหมี
ลูกหมีลูกหมี
ขอเดี๋ยวมือให้ลูกหมีหน่อย
สวัสดีค่ะ นี่เป็นครั้งแรกไหมคะที่พาเขามาสู่สาธารณชนขนาดนี้
ใช่ วันนี้แฟนไม่รู้ตัวเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
จะโดน
เราไม่ได้บอกอะไรเลย วันนี้ผมกับบี้เราเตรียมอะไรที่ อาจจะแกล้งโหดมั้งเธอพร้อมไหมโอเคเดี๋ยว
ขออีกนิดนึงนะคะ ขอมือถือทุกคนเลยนะคะ
สุดยอดแล้วขอเพลง
ขึ้นเสียงกีตาร์ด้วยนะคะ
เพลงนี้คืออะไรคะ
คือ ตั้งแต่ผมเริ่ม ลูกหมีเขาอยู่
โอ้เนทน้ำตาคลอ
เขาอยู่ข้างๆผมตลอด ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่เราโดนดราม่า หรือมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตลูกหมีอยู่ข้างๆผมตลอดเลย แล้วที่ zommarie บอกว่าอันนี้แบบนอกสคริปต์เลยเราไม่ได้เตรียมแล้ววันนี้ ผม เอานี่แหละ Will you marry me?
Love is in the air today at YouTube FanFest Thailand. So what is the answer? What is the answer? Yes.
Yeah!
ขอบคุณมากเลยทุกคน
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้คู่รักคู่นี้หน่อยแล้ว
See, I heard every single word that she said. But honestly, I wasn't listening. Was she fighting with her more? If you wanna know, make some noise! I'm a loser, girl. That was your whole world. All you got. Thank you so much for having me. I am so thankful to be here. I escape into the sound, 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 spinning like a merry-go-round, round, round. I don't ever wanna slow down, down, down. I trust this ride tonight.
ตื่นเต้นมากครับ เราเคยฝันนะว่าเราจะได้ขึ้นบนเวทีอย่างเงี้ย แต่ว่าวันเนี้ยมันเกือบเป็นจริงแล้ว มันเกือบแล้ว แต่แค่ความฝันเราอะในความฝันเราอะเราต้องขึ้นมาบนนี้พร้อมกับวงของเรา ทุกคนครับ ขอเสียงให้กับ Tilly Birds ครับผม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Turner. Happy birthday you.
It's the most beautiful birthday song for you, right?
ถ้า you love gossip ชอบ makeup และแฟชั่น มา Girls Talk ด้วยกัน เพราะนี่คือ Beauty Variety สุด cool ที่ you ห้ามพลาด Make it my way.
ก็ความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิดคำว่ารักไม่อยากรักนะ just say it. Now I wanna feel my feet on the ground. Somehow I know I'm moving, but I won't look down. Even though you're tired,
What is up, Bangkok? I love you too. <laughs> And where's the light if there's no dark? Or where's the flame if there's no spark? And what am I if I'm not standing where you are? Oh.
So bring me the night, send out the stars, 'cause when I'm dreaming we don't seem so far. Darken the sky and light up the moon, so that somehow you'll be here with me soon. Bring me the night, bring me the night.
YouTube Thailand ว่ายังไงกันบ้างจ๊ะ อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้ น่าจะบอกว่าเธอก็เลือกเขาและไม่ว่า อ้าวเฮ้ยหยุดเรื่องอะไรเอาเองดีไหมเสียเวลาร้องเพราะอะไรเธอไม่มีวันได้ดี บอกรักฉันรักฉันเถอะนะ ฉันไม่ทำให้เธอเสียใจ เพราะฉันสู้เขาไม่ไหว ที่เป็นใครที่เธอดีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ
Happy birthday to you too.
1, 2, 3, yay!
บอกมือบอกไม้ยกมือกันสูงๆนี่แขก ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ